ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ครับอยู่ผมกับ FNK Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับสอนสร้างนะครับ เป็นประตูที่เนียนนะครับ เป็นประตูเนียนนะครับ ก็เนียนกลมกลืนนะครับมัน จะเรียกว่าเนียนก็ได้นะครับเพราะมันเป็นรูปภาพ โอเคอภัยกันด้วยนะครับ เพราะ เมื่อเปิดการบันทึกแล้วนี่เดี๋ยวผมจะต้องไปปรับมันหน่อยแล้วว่าเพื่อเปิดการบันทึกนะครับ และโทรศัพท์ผมนี่เด้งทุกทีเลยนะครับ ก็ไม่เข้าใจนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ รอกันแป๊บหนึ่ง ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้ามีเสียงรบกวนนะครับ ผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ นะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ ในการทำในครั้งนี้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ มีอยู่ 5 อย่างครับ 4 นะครับ เพราะอันนั้น pickaxe นี่ผมเอามา ขุดเฉยๆนะครับ เวลาที่ผมทำพลาดนะครับ ก็นะครับผมแนะนำนะครับ ถ้าใช้ผมแนะนำใช้ 2 บล็อกนะครับ คือบล็อกไม้กับบล็อก stone นะครับ stone เรียบนะครับ ถ้าใช้บล็อกไม้ให้เปลี่ยนจาก button นี้เป็น button ไม้นะครับ เพราะว่ามันจะเนียนกว่านะครับ โอเคนะครับ วิธีการทำนะครับ ให้เอา ทำเป็นแบบคล้ายๆโครงหน้าประตูนะครับ แบบนี้นะครับ ฟับโอเคนะครับ แล้วก็วางประตูไปนะครับ ก็สำหรับ วิธีนี้นะครับ บางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ แต่ บางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเมื่อทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เอา ป้ายนะครับนี้นะครับเขาเรียกว่ารูปภาพนะครับ ติดไปนะครับ ตรงประตูนะครับ โอเคครับ โอ้ย ได้แล้วนี่ โอเคนะครับ ทำอย่างนี้ครับ แล้วก็วาง button ไปครับ ดูครับ เห็นไหมครับ มันจะเนียนนะครับ บางคนก็อาจจะไม่เห็น button นะครับ เอ๊เดินผ่านมานะครับ เฮ้ย นี่มันเชี่ยอะไรนะครับ แต่บางคนทุบก็คงใช้กับคนเกรียนไม่ได้นะครับ ก็วิธีนี้นะครับ โอเคนะครับ วิธีจะเข้าครับ เพียงเราไปยืนอยู่ตรงนี้ครับ กด button แล้วเดินเข้ามาครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ต้องขออภัยกันด้วยครับ ก็นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย บาย บายครับ